โครงการฝ้ายทอใจครั้งที่ แปด โดยศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน จัดกิจกรรมการประกวดออกแบบแฟชั่น My Dignity My Pride ภายใต้แนวคิดชุดทำงานมาดเท่ด้วยผ้าฝ้ายไทย เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ และสร้างค่านิยมการแต่งกายด้วยผ้าฝ้ายทอมือในหน่วยงานราชการ จากวิสัยทัศน์ของกรมการค้าภายใน ในการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศ และมีพันธกิจที่จะผดุงความเป็นธรรม โปร่งใส และอุทิศตนในการทำงานเพื่อส่วนรวมของข้าราชการกรมการค้าภายในทุกคน ด้วยภารกิจข้างต้น ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในทุกคน จึงทุ่มเททำงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาโดยการลงพื้นที่ไร่นาของเกษตรกร โรงสี ลานมันสำปะหลัง ตลาดสด ไปจนถึงห้างสรรพสินค้า เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือสอบถามปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญหาราคาผลผลิตของเกษตรกร ปัญหาค่าครองชีพ การเพิ่มช่องทางการตลาด และการแข่งขันทางการค้าที่เสรีและเป็นธรรม เปรียบเสมือนถ้าประเทศเป็นบ้าน กรมการค้าภายในก็ทำหน้าที่ดูแลบริหารจัดการภายในบ้าน ให้น่าอยู่ ทำหน้าที่อย่างโปร่งใส ใช้กติกาอย่างเป็นธรรม อุทิศทุกนาทีเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนในบ้าน ให้บ้านเป็นบ้านน้อยแสนสุขของคนไทย เช่นเดียวกับภารกิจของข้าราชการกรมการค้าภายใน ก็เพื่อสร้างความผาสุก เชื่อมโยงความผูกพัน ทำให้บ้านของเราอบอุ่น และเป็นบ้านของพวกเราทุกคน จากภารกิจของกรมการค้าภายใน นำไปสู่แรงบันดาลใจในการนำผ้าฝ้าย ซึ่งเป็นผ้าพื้นเมือง โดยภูมิปัญญาชาวบ้านที่ต้องการทอผ้าที่สวมใส่สบาย เพราะผ้าฝ้ายมีคุณสมบัติระบายความร้อนได้ดี เหมาะกับสภาพภูมิอากาศของประเทศ เป็นผ้าที่แข็งแรง ทนทาน ดูดซับความชื้นได้ดี โดยผ้าฝ้ายเนื้อบางถึงเนื้อหนาปานกลาง มักนำมาตัดเย็บเป็นชุดใส่ในฤดูร้อน จะรู้สึกเย็นสบาย ที่สำคัญราคาไม่แพง ซึ่งเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งกับการนำมาตัดเย็บเป็นชุดทำงานของข้าราชการกรมการค้าภายใน เพราะมีลักษณะการทำงานที่ต้องออกตรวจสอบลงพื้นที่เป็นประจำ การออกแบบจึงต้องเป็นชุดที่มีความคล่องแคล่วคล่องตัว และด้วยการออกแบบที่หรูหรา ก็สามารถสวมใส่ในที่ทำงาน หรือเข้าร่วมประชุมตามงานต่างๆได้ โดยสีที่เลือกใช้เป็นสีที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของกรมการค้าภายใน คือ สีฟ้าหรือสีมอคราม ซึ่งเป็นสีประจำของกรมการค้าภายใน โทนสีฟ้าที่ใช้ยังแสดงถึงความเป็นมิตร สดใส พร้อมให้บริการประชาชน สีขาวเงิน สื่อถึงความเที่ยงตรง โปร่งใสในการทำงานของข้าราชการ และสร้างความเป็นธรรมทางการค้า สีทอง สื่อถึงความรุ่งเรือง มั่งคั่งของระบบเศรษฐกิจไทย ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของกรมการค้าภายใน